สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวแฮร์พีชเสริมปิดผมบางนะคะ จากร้าน VERYWIGS นะคะ อันนี้ อันนี้เป็นตัวที่แม่ค้าเขาแนะนำมาให้หนูนะคะ เพราะว่าหนูมีมีปัญหาบริเวณแสกเห็นไหมคะ แล้วตัวนี้เหนือเอ่อหนังศีรษะเสมือนจริงมากๆเลยเห็นไหมคะ อ่า เหมือนกับหนังศีรษะเราเลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่หนูมีปัญหานะคะอ่าแล้วตัวนี้ที่แม่ค้าเขาแนะนำมาให้คือดีมากๆเลยค่ะ ตัวพื้นงานนะคะจะมีกิ๊บเย็บอยู่สามตัวเห็นไหมคะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่แม่เขาแถมมาอ่าแม่ค้าเขาแถมมาให้นะคะ อ่าสามารถเย็บเพิ่มเติมได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นงานผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถไดหนีบแล้วก็ทำสีเพิ่มเติมอะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ จะมาติดให้ดูนะคะ คือแบบตอนแรกดูคลิปอะก็แบบคิดว่าจะติดยาก พอดูไปดูมาแล้วแบบติดง่ายมากค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ติดตรงบริเวณที่เรามีปัญหาตรงแสกนะคะ แค่นี้เองค่ะ คนที่มีปัญหาบริเวณแสกเหมือนกับหนูนะคะ สามารถเลือกใช้ตัวนี้ได้ หรือว่าปรึกษาแม่ค้าก่อนก็ได้นะคะ แม่ค้าเขาจะแนะนำให้ แล้วก็อุปกรณ์เสริม ที่จำเป็นสุดๆเลยที่แม่ค้าเขาแนะนำมาให้ก็คือจะเป็นพวกหวีแปรงเหล็กแบบนี้นะคะ แต่ตอนที่ว่า ใครไปติดต่อสอบถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ค้าเขาก็จะแนะนำอุปกรณ์เบื้องต้นให้ก่อน นี่เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว แค่นี้ก็สวยได้ เห็นไหมคะ หนามาก ใส่แล้วดูเป็นธรรมชาติเนียน ไม่โป๊ะเห็นไหมคะ อ่า โอเคค่ะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวเป็นวิกให้ดูนะคะ โอเคค่ะ